สวัสดีครับ เริ่มต้นปีใหม่กันแบบนี้ ร้านเราไม่รอช้าเอาใจลูกค้าแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ จัดขบวนสินค้าตัวใหม่ๆ มากันเพียบ และสินค้าที่เราเอามาบอกได้คำเดียวเลยครับว่าของดีทั้งนั้น อย่ารอช้าครับ ไปดูกันเลย ผมเอาของใหม่มาแนะนำ 5 ตัวด้วยกันครับ 1. หูฟัง SoundPEATS Capsule 3 Pro 2. หูฟัง FIIL CC Pro 2 3. ลำโพง Tronsmart Bang SE 4. ลำโพง Tronsmart Bang Gen 2 และ 5. ลำโพง Tronsmart Halo 100 อันดับแรกสุดเราเริ่มจากสเปคของหูฟังแต่ละตัวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกสุดคือ SoundPEATS Capsule 3 Pro ครับ เป็นบลูทูธ 5.3 ชิปเซ็ตเป็น WQ7033AR codec มีทั้ง LDAC AAC และ SBC ครับ driver เป็นขนาด 12 มิลลิเมตร ไมค์มีข้างละ 3 ตัว ระยะเวลาการใช้งาน 6-8 ชั่วโมง ถ้ารวมเคสชาร์จด้วยจะได้ 52 ชั่วโมงครับ กันน้ำระดับ IPX4 และมีฟังก์ชันอื่นๆ ก็คือมี SoundPEATS App และ Game Mode ครับ ตัวต่อมาครับเป็นหูฟัง FIIL CC Pro 2 นะครับ เป็นบลูทูธ 5.3 เช่นกันครับ codec ก็เหมือนกันครับ LDAC AAC SBC เหมือนกัน driver ขนาด 10.1 มิลลิเมตรไมโครโฟนมีข้างละ 2 ตัวพร้อม AI ENC ระยะเวลาการใช้งาน 6-8 ชั่วโมงครับ รวมเคสชาร์จจะได้ 32 ชั่วโมง กันน้ำระดับ IPX4 ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมี FIIL Plus App ครับ ต่อไปเป็น Tronsmart Bang SE ครับ เป็นระบบบลูทูธ 5.3 ระยะเวลาการใช้งาน 12-18 ชั่วโมงที่ความดัง 50%นะครับ กันน้ำระดับ IPX6 มีน้ำหนัก 2.5 กิโลกรัม กำลังวัตต์ถึง 40 วัตต์เลยทีเดียว และมีฟังก์ชันอื่นๆ ก็คือมี Stereo Mode และ Sound Pulse EQ Button ครับ ต่อไปเป็น Tronsmart Bang Gen 2 นะครับ เป็นบลูทูธ 5.3 เช่นกันครับระยะเวลาการใช้งานได้ 15 ชั่วโมงที่ความดัง 50%ครับ กันน้ำระดับ IPX6 น้ำหนัก 3.08 กิโลกรัม กำลังวัตต์ให้มามากถึง 60 วัตต์เลยทีเดียวครับ และฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมี Stereo Mode Tronsmart App NFC Seamless Connection ครับ และตัวสุดท้ายลำโพง Tronsmart Halo 100 ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.3 ระยะเวลาการใช้งาน 12-15 ชั่วโมงที่ความดัง 50%กันน้ำระดับ IPX6 มีน้ำหนัก 2.7 กิโลกรัม กำลังวัตต์มากโขเช่นกันครับ 60 วัตต์ และฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมี Stereo Mode Dual Audio Mode และ Tronsmart App ครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ดูสเปคสินค้ากันไปแล้ว คราวนี้เราไปฟังเสียงจากสินค้าจริงกันดีกว่าครับ ตัวแรกจะเป็น SoundPEATS Capsule 3 Pro ครับ
So baby, be my Beyonce knows something about you irreplaceable. No, you ain't tryna be kids no more. Well then, girl, let's go. Baby, can we kick it? Have you seen the fishes on the beach side view of the seven seasons? Baby, are you listening? Something about you different, and I'm tryna be that one that you're missing, baby. Yes.
Maybe I should get it off my chest. There's something about you that's the best. And you deserve no nothing less. Baby, so fresh. 'Cause you sweet like candy, favorite color Toro. I just wanna hit you up like tomorrow. Baby, are you free? Is it time that I could borrow? Where you wanna go? Greece, Spain, or Cabo?
จากที่ฟังดูแล้วนะครับ สิ่งแรกที่จับต้องได้เลยในครั้งแรกก็คือเสียงร้องครับ รู้สึกได้เลยว่าเสียงร้องจะนำหน้าเสียงเครื่องดนตรีอย่างชัดเจนครับ หนาแน่นมาเต็ม มีความโดดเด่นเลยทีเดียว เบสมีมวลขนาดใหญ่ค่อนข้างหนาและกระแทก เสียงกระเดื่องมาชัดและหนัก เสียงแหลมมีความใสชัดเจน ไม่รู้สึกเลยว่าปลายเสียงทำให้เสียดหูเวลาฟังไปนานๆ เสียงโดยรวมมีความสว่าง เคลียร์ใส ครบทุกอย่างเลยครับ FIIL CC Pro 2
I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there drinking. I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely, ah, yeah. Water pouring down from the ceiling. I knew this would happen. Still hard to believe it. Maybe I'm dramatic. I don't wanna see me. I don't wanna panic. I'm a sad girl in this big world.
จากที่ได้ฟังดูแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า FIIL CC Pro 2 ให้เสียงมาครบและดีทุกย่านเลยครับ เสียงเบส balance มาดีมาก หนานุ่มลงได้ลึก กระชับ มี Impact ที่ดี เสียงร้องมีความชัดเจน ให้โทนเสียงอุ่นหนา มาเต็ม ไม่อู้หรือไม่อั้นเลยครับ เสียงสูงพวกเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ จะเก็บครบทุกรายละเอียด ที่โดดเด่นเลยก็คือแยกตำแหน่งเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีชิ้นต่างๆ ได้อย่างดีมาก ชัดเจนมาก เป็นหูฟังที่ฟังได้ทุกแนวเลยจริง ๆ ครับ ลำโพง Tronsmart Bang SE
How can I be homophobic? My bitch is gay. Hitman in a top try, see a man topless, even a stick is gay. Hugging my brothers and say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. Somebody tell Doja Cat that I'm trying to indulge in that. In my great tracksuit, see the bulge in that, see the motion clap when you're throwing it back. These females planning on doing me wrong, so I'm grabbing a dom at the Trojan pack. Post the location after we're gone, can't slip and let them know where we're at. I don't know about you, but I value my life. Cause imagine I die, and I ain't made 100 M's yet. There's so much things I ain't done yet. Like fucking a flight attendant. <laughs> I don't party, but I heard Cardi there, so fuck it, I might attend it. Gotta kick back sometimes and wonder how life would have been if I never did take them risks and would have.
เสียงของลำโพง Tronsmart Bang SE สิ่งแรกที่ว้าวเลยก็คือเสียงมีความใส และละเอียดของเสียงแต่ละย่านได้ยินชัดเจนมาก ย่านเบสมีความชัดเจน มวลกำลังพอดี มี Impact ที่ดี เสียงกระเดื่องมาเป็นลูกชัด เคลียร์ ย่านกลางเสียงร้องใส ชัดเจน หางเสียงคมชัด พุ่งโดดเด่นออกมาข้างหน้า เสียงสูงใสมาก เสียงเครื่องดนตรีที่แหลมๆดูเปิดกว้าง ได้ยินรายละเอียดชัดเจนครบถ้วน เคลียร์มากครับ ลำโพง Tronsmart Bang Gen 2
Pasa cuando me bailó cerquita? Eso fue descomunal. Dale, dale, trata, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las 3. Dale, dale, trata, tú sabes cómo es. Vamos a hacerlo, mami, contra la pared. No me dice nada y todo se le ve. El perreo no se acaba hasta las 3. Fanática la luces porque tiene belleza. Y mueve ese booty más con tremenda certeza. Ay, con esos ritmos y un par de cervezas. Ya nos ambientamos porque esto apenas comienza. Ella me dice que nada de lo que veo acá. Nadie.
จากที่ได้ฟังดูนะครับ เสียงของลำโพง Tronsmart Bang Gen 2 เบสลูกใหญ่มีความหนักแน่น มี Impact ที่ดี ดังสนั่น ย่านเสียงกลางเสียงแหลมมีความเข้ากันได้อย่างลงตัว ให้เสียงมาแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น และสว่างขึ้นจากรุ่นแรกเลยครับ ให้เวทีเสียงที่ใหญ่ฟังสนุกและมันกว่าเดิมอีก และตัวสุดท้ายลำโพง Tronsmart Halo 100
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh, please, I do what I want when I'm wanting to. My soul, so cynical.
จากที่ได้ฟังดูแล้วนะครับ เสียงจะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่เสียงกลางและย่านสูงที่มีความชัดเจนและคมชัด เสียงร้องพุ่งออกมาด้านหน้า ให้โทนเสียงที่ไม่หนาและไม่บาง ฟังแล้วลงตัวเลยครับ ย่านเบสจะมาแบบกลางๆ ค่อนออกไปทางใหญ่ ให้เสียงที่นุ่มลึกกระชับ คอยซับย่านอื่นได้ดีมากๆ มี Impact อยู่พอตัวเลย เบสที่หนักๆ ก็ขับย่านซับได้ดีมากๆครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือขบวนสินค้าของใหม่ล่าสุดที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการส่งท้ายของเก่าต้อนรับของใหม่กันเลยทีเดียวครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ